เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด เว็บสายตรงการเงินมั่นคงราคาดีที่สุดดูบอลครบทุกลีกคอบอลต้องไม่พลาดลิงก์อยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาโมมันก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสิงห์บลูส์เชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งทาง True Visions แหละครับ มาดู Head to Head ของเชลซีกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจอกันมาแปดครั้งในเกมลีกเชลซีชนะไปสามครั้งนะครับแล้วก็เชฟยูชนะไปสี่ครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับผลงานห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับที่เจอกันมาเชลซีชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้กับเชฟยูหนึ่งครับโดยฤดูกาลที่แล้วเป็นฝั่งเชฟยูที่ทำได้ดีกว่านะครับด้วยการบุกมาเสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนสองประตูต่อสองก่อนจะกลับไปชนะที่บ้านตัวเองสามประตูต่อศูนย์แหละครับนี่คือฟอร์มห้านัดหลังสุดในเกมลีกนะครับเชลซีชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครนะครับแมตช์ล่าสุดในเกมลีกเพิ่งบุกไปถล่มเบิร์นลี่สามประตูต่อศูนย์มานะครับส่วนฝั่งดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสี่นี่คือผลงานในฤดูกาลนี้ของพวกเขาทั้งคู่ครับเชลซีอันดับเจ็ดเชฟยูอันดับสิบเก้าเลยนะครับแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเชลซีชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งครับในฤดูกาลนี้ส่วนฝั่งเชฟยูยังไม่ชนะใครอย่างที่บอกไปนะครับเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปถึงหกผลงานการทำประตูต่อเกมครับเชลซีอยู่ที่ สองจุดสองเก้า ลูกต่อเกมนะครับที่จะสามารถยิงคู่แข่งได้ส่วนดาบคู่อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม ลูกเท่านั้นเองเรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยนี้สองเกมยังไม่สามารถยิงคู่แข่งได้หนึ่งประตูเลยนะครับส่วนค่าเฉลี่ยการเสียประตูนั้นน้อยทั้งคู่ครับเชลซีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ลูกต่อเกมนะครับส่วนดาบคู่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม ลูกต่อเกมแหละครับมาดูสภาพความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านครับเชลซีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากชนะมาสามเกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับสภาพทีมเกมนี้แน่นอนว่าแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมชาวอังกฤษจะไม่มีคายฮาแวร์ตซ์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับบิลลี่กิลมอร์ที่ยังต้องพักรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับขณะที่คริสเตียนพูลิซิชก็โดนโรคเดี้ยงเล่นงานบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแหละครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นเอดูอาร์เมนดี้เช่นเดิมถึงแม้ว่าเกปาอาดิสบาลากาจะหายจากอาการบาดเจ็บหัวไหล่แล้วก็ตามหลังจากในทวารทีมชาติเซเนกัลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเสียเพียงแค่ประตูเดียวจากการลงสนามไปแล้วเจ็ดนัดในทุกรายการนะครับและก็หวังจะสร้างสถิติเป็นผู้รักษาประตูรายที่สี่ที่เก็บคลีนชีทได้ทุกเกมจากการลงสนามสี่เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากอเล็กซ์แมนนิงเกอร์อันเดอร์สลินเนการ์ดและก็เปเป้เรน่าแหละครับส่วนการจัดทัพก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักจากเกมกลางสัปดาห์นะครับจะนำทัพโดยติโมแวนเนอร์ เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย ฮาคิมซิเยก และก็ทามี่อับราแฮมเช่นเดิมฝั่งของทีมเยือนดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ในเกมลีกมาสองเกมรวดนะครับเกมนี้คริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมจะไม่สามารถใช้งานอีธานอัมปาดูที่ติดสัญญายืมตัวกับสิงโตน้ำเงินครามได้แหละครับ แล้วก็แจ็คโอคเนลที่บาดเจ็บยาวนะครับจนต้องพักรักษาการบาดเจ็บทั้งฤดูกาลเช่นเดียวกับลิสมุสเซตและก็จอห์นเฟรกนะครับที่คงจะกลับมาช่วยทีมหลังจากพักเบรกทีมชาติขณะที่แดนหน้าดาบคู่เตรียมเปลี่ยนมาใช้โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่และก็เดวิดแม็กโกรดิกนะครับยินเป็นคู่หน้าตัวความหวังหลังจากที่ริอานบรูสเตอร์ยังไม่สามารถประเดิมประตูแรกให้กับทีมได้สำเร็จนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของฝั่งเจ้าบ้านสิงห์บลูส์เชลซีนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับแผงหลังสี่คนประกอบไปด้วยลิสเจมฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายเบนชิเวลคู่เซนเตอร์ดาวิดซินวาแล้วก็คุซูมานะครับกองกลางสองคนใช้จอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้สามประสานทะลุมีฮาคิมซีเจคเมสันเมาส์แล้วก็ติโมแวนเนอร์นะครับหน้าเป้าใช้แทมมี่อับราฮัมส่วนฝั่งดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนรัมสเดลแผงหลังสามคนประกอบไปด้วยคริสบาแชมจอห์นอีแกนและก็เอนดาสตีเฟนกองกลางห้าคนครับมีจอร์จบอลด็อกซันเดอร์เบิร์กโอลิเวอร์นอร์วูดเบนออสบอนแม็กซ์โลส่วนคู่หน้าตัวความหวังมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่และก็เดวิดแม็กโกรดริกแหละครับปิดท้ายกันที่ฟันธงลงสกอร์นะครับสำหรับเกมคู่นี้ถึงแม้ว่าดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะทำได้ดีกว่าในฤดูกาลที่แล้วสำหรับการเจอกันในเกมลีกแต่เชื่อว่าฤดูกาลนี้ครับฟอร์มคนละเรื่องเลยสำหรับดาบคู่เชื่อว่าเชลซีจะสามารถเก็บสามแต้มได้ในบ้านและก็สกอร์ขาดมีสองลูกอย่างแน่นอนนะครับขอบอลทุกท่านมีความคิดอย่างไรสำหรับเกมคู่นี้สามารถร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ